สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ชาวธาตุลม ราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมนะครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษนะครับ ที่ทางอาจารย์จะมาบอกข่าวดีในวันเสาร์อาทิตย์นี้ เป็นวันดีวันมงคล เป็นวันมังกรทองนะครับ วันเปิดโชคเปิดลาภทุกอย่างกำลังจะเปิดใน สองสาม วันนี้ ชาวราศีเมถุนทุกท่าน ถ้าท่านมีโอกาสให้เข้าวัดเข้าวานะครับ ทำบุญทำทาน ปล่อยนกปล่อยปลาถวายสังฆทาน ไถ่ชีวิตโคกระบือได้ก็จะดีมาก ถ้ามีโอกาสก็ไปทำให้ได้นะครับ เพราะถือว่าเป็นวันดีมากๆใน สองสาม วันนี้ หลังจากที่ท่านทำบุญแล้ว ให้ตั้งจิตอุทิศบุญกุศลนั้นให้กับเจ้ากรรมนายเวรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของท่านนะครับ รับรองว่าสิ่งที่ท่านติดติดขัดขัดอยู่จะลุล่วงผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเลยทีเดียวนะครับ อย่าลืมหลังจากที่ทำบุญเสร็จแล้ว ตอนเย็นนะครับ หรือก่อนนอน สวดมนต์นั่งสมาธิสักหน่อยนะครับสวดมนต์บทสวดที่อาจารย์แนะนำอยากให้ทุกท่านสวดในช่วงนี้นะครับ ก็คือพระคาถาเงินล้าน เป็นพระคาถาของพระปัจเจกพระพุทธเจ้า ถือว่าเป็นพระคาถาที่เรียกทรัพย์ เป็นพระคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ สืบทอดมาโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ผู้ที่ใช้พระคาถานี้สร้างวัดสร้างวามาแล้วมากมายนะครับเอาละสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้เนื่องจากว่าเป็นวันมังกรทองนะครับ ถ้าทุกท่านมีโอกาสได้เข้าวัด แม้แต่ย่างขาเข้าในเขตวัดก็จะดีมากๆเลยนะครับ แล้วถ้าดีกว่านั้นนะครับ แนะนำให้บูชาองค์พญานาคราชติดตัวไว้นะครับ จะช่วยเสริมทรัพย์ เสริมโชค เสริมด้านการเงินได้เป็นอย่างดีมากนะครับสถานที่บูชาถ้าอยู่ในกรุงเทพนะครับ ที่ปลุกเสกแล้วก็จะมีอยู่วัดเจ้าอาม หรือวัดบัวขวัญนะครับ ที่ทำพิธีปลุกเสกโดยอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศนะครับ เอาละ ท่านใดได้เข้านะครับ เข้าวัดนะครับ อาจารย์ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ ไปวัดไหนกันบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาให้อาจารย์ได้สาธุด้วยที่ใต้คลิปนี้นะครับ ต่อไปนี้ก็คือการสวดพระคาถาเงินล้าน การสวดพระคาถาเงินล้านนี้ก็จะสวดตั้งแต่สามจบ เก้าจบ และมากกว่านั้นนะครับ แล้วแต่ทุกท่านสะดวกแนะนำให้สวดทุกวันติดต่อกันนะครับ ตั้งแต่หนึ่งเดือนขึ้นไป เพราะว่าพระคาถานี้ได้ผลมาแล้วมากมายกับผู้คนมากมายนะครับ ทั้งคนที่กำลังตกงาน หางานไม่ได้ คนที่เป็นหนี้เป็นสินหมดหวังสิ้นหวังในชีวิตนะครับ หากทุกท่านทำได้ครบถ้วนทุกขั้นตอนที่ครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำมานะครับ รับรองชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงภายในหนึ่งเดือนแน่นอนนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มสวดกันเลยนะครับ ก่อนอื่น ให้ตั้งจิตนะครับ ระลึกถึงคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะครับ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตสามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภ ภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหา รือรือ ในขณะที่ท่านสวดพระคาถานี้นะครับ ใจต้องนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมนะครับ อย่านึกถึงแต่เงินเงินทองทองนะครับ เพราะถ้าสวดเพื่อหวังผลท่านจะไม่ได้ผลที่ท่านหวังนะครับ ต้องสวดด้วยใจ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลบันดาลทรัพย์ให้ท่านเองนะครับ เอาละครับ ฟังแล้วดี ฟังแล้วถูกใจ มีกำลังใจช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับชาวราศีเมถุนท่านอื่นๆได้ฟังเพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับ ทางอาจารย์ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านในครั้งนี้ด้วยนะครับ สาธุ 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 สวัสดีครับ